นางเอกบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับเดินตามฝันที่หอดฝันบ่สิไปไกลขนาดไหนต้อง
เป็นไอ้สุดสู้ๆมัน
ชุดปีกายนี่ชุดแม่เพ่นซื้อให้
อาศัย พี่น้องบ้านต่างน้ำนะครับพี่น้อง
มันคือสุดแม่เรา
ชุดแม่เพ่น
ขอนแก่น พี่น้องจากหลายสถานที่ครับ
กรุงเทพซื้อให้
แดนเมืองไทย สว่างสวัยเพราะแฟนเมตตา
ไปบอกเขาเลย
มันต้องเจอมันเป็นสิ่งที่ชีวิตเราต้องเจอเป็นธรรมดา อันไหน ผิดพลาดได้ แต่ผิดแล้วก็ต้องถ้ารู้ว่าบ่ดีเราก็มาแก้ไข
โอ้พี่น้อง สอบบอกสอนน้องปายนะครับ เลิศ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ หนึ่งพัน
คนเบิ่งว่าน้องไปบ่เพจน้องไปสิ เลิศเลิศ
ปกติว่าหอสองร้อยนี่พี่แจ๊
ดีแล้วดีแล้ว
ขอบคุณผู้เข้าชมค่ะ
ค่ะ
ซ้อไล่ให้ให้คนครบหมื่น
มื้อนี้
ให้คนติดตามน้องไปหลายๆ
แม่แอนมาให้คำแนะนำเด้อค่ะ
<laughs> โอ้ยคืออยู่แนวนี้ว่าคือจะแนวสิเว้าเด้ ถามว่าเขาพร้อมที่จะแบบรับได้ไหมแต่ว่าคนแหละมันก็ เหมือนเหมือนแต่ก่อน ถ้าไปประกวดร้องเพลงก็จังกรรมการเว้าเนาะเว้าเว้าเว้าเฮาก็ค่ะค่ะแต่บ่เข้าใจดอก แต่ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆมันสิเริ่มเข้าใจเนาะแม่เนาะมันสิเริ่มเข้าใจว่าอ๋อคิดพอแล้วว่าครูเว้าจั่งซี้อ๋อเข้าใจแล้วจั่งซี้ คือมันจะค่อยๆเราก็จะโตไปพร้อมกับมันด้วยแล้วก็ซึมซับไปด้วย แต่ว่าฟังไว้ก็คือดีดีที่สุดเนี่ยฟังไว้คำแนะนำจั่งซี้ สักมือหนึ่งก็สิคิดพ้อเอ้ยพี่แอนเว้ามันเป็นแบบนี้เข้าใจแล้ว อะไรเงี้ย
ให้ความรู้
แต่ตอนนี้ก็ ก็ทำตรงนี้มันดีที่สุดไม่ต้องไปกดดันตัวเองแต่ต้องทำให้ดีอ่ะ เออมันก็ไม่ใช่กดดันเด้แต่ว่ามันต้องทำให้ดีเหมือนที่พี่แอนบอกคิดอย่างเดียวคือทุกอย่างมันอยู่ในโซเชียลหมดเลยอยู่ในกล้องหมดเลย
ใช่
ทำไม ทำไมหน้าผมถึงต้องเป๊ะ อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ทุกอย่างมันจะ กิริยา มารยาทเขาบางที่
แมนค่ะแมน
เขาต้องต้องคำนึงว่ามันมีคนส่องเขาตลอด บางที่ก็หลุดไม่ใช่ว่าไม่หลุดเด้บางทีก็มีมีบ้าง
มีอยู่ค่ะ
มี แต่แต่เราก็รู้ไงว่าเออพอพอเรามาเห็น ตรงวิบุคลิกตรงนี้ของตัวเองแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ชอบมันอุ้ยมันไม่ดีอ่ะแล้วก็บ่เห็นเสียก็ระวังตัวเองมากขึ้น เหมือนแต่งตัวแต่งอะไรอย่างนี้บางทีเรามีกล้องต้องต้องเบิ่งดีๆ